ลีลามี สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ Big Destination by ลีลาวดีฮอลิเดย์
โชว์ อันนี้จะดำไปหน่อย
โอ้โหดำไปหน่อยก็ไม่รู้จะเปิดแสงโถ
อ๋อเหรอเปิดยังไงอ่ะสวย
เอ้ย อ๋อโอ้โห
นี่สวยนี่
แต่แปดหายไปไม่
อันนี้ไม่มี 8 อันนี้ไม่มี 8อุ้ยคุณผู้ชมสวัสดีครับ
อ๋อไม่มีแปดอ่ะโอเค อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้เข้ามาใกล้ๆหน่อยมาหาใกล้ๆสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลีลามีครับ
มีลีลาครับ
รายการท่องเที่ยวแบบพรีเมียมที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทั่วโลก
ในลีลาที่เป็นตัวคุณเอง
นี่คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่อลังการมากวันนี้เราอยู่ที่มาเก๊าครับบินจากกรุงเทพมา2 ชั่วโมงนิดๆมาถึงที่นี่ปุ้งพาคุณผู้ชมเที่ยวในรูปแบบของความทันสมัยเมืองศรีวิไลเทคโนโลยีอาหารอร่อยอร่อย
ใช่ครับ มาถึงก็เที่ยวแต่เช้าเลยครับเนี่ยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
<laughs> ครับ ลีลามีจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวรอบมาเก๊า เริ่มต้นได้ข้างหลังนี่คุณผู้ชมครับเลข8 Infinity นี่โอ้โห
มองขึ้นไปโน่นครับ
ฮะ
สองวงกลม
นี่คือ Studio City คุณผู้ชมครับเป็นโรงแรมที่มีคอนเซปต์เรื่องของสตูดิโอคุณผู้ชมครับสตูดิโอนี่ก็มีแบ่งเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งเป็น star เขาจำลองสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญคนมีความสำคัญเวลามาเที่ยวหมดปูพรมแดงให้เราเดินเข้าไปนี่คือซูเปอร์สตาร์เดินเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งเป็นเซเลบริตี้นี่เป็นไงให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเที่ยวและสิ่งที่เราจะชวนคุณผู้ชมไปที่แรกเลยคือไปเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นรอบเลข8ข้างบนนั่นฮะ
อืม อือหื อ เอางั้นเลย
ใช่แล้วคุณผู้ชม
กว่าจะขึ้นไปก็แหกแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมสังเกตดีๆเลข 8ด้านในวงกลมนะฮะโดยตรงวงกลมที่เป็นเลข 8 จะมีวงเล็กๆนะฮะคอยเคลื่อนรอบเลข8อยู่เห็นไหมฮะคุณผู้ชมฮะนี
โอ้ เขาจะมีอะไรนะ ตอนนี้เคลื่อนอยู่เหรอ
่ ใช่เขาเคลื่อนอยู่
อ๋อช้ามากเลยเลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไป
เขา เลื่อนหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานั่นคืออะไรคล้ายๆก็ เราใช้คำว่าชิงช้าสวรรค์ได้ไหมเมื่อก่อนเราเรียกอะไรชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์คุณผู้ชมว่า
อ๋อแล้วเข้าออกเข้าออก
อยู่ วนอยู่ในนั้นเลยคุณผู้ชมครับนั่นละนั่นละเลข8นี่คือเลข infinity ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะฮะใช้คำว่าเจริญงอกงาม
อันนี้ก็เสียวพอสมควรมีห้อย
เดี๋ยว ฝากคุณผู้ชมเราไปนั่ง
ไปหมด
กระเช้ารอบเลข8 Infinity กันแล้ววันนี้หาอะไรอร่อยๆทานที่มาเก๊าคุณผู้ชมครับเต็มอิ่มครึ่งชั่วโมงเชิญครับ
เริ่มต้นด้วยความเป็นสิริมงคลอันงดงามสำหรับท่านผู้ชม
ครับ
ที่เป็นลีลาของท่านผู้ชมเอง
นี่ไปเลยเชิญครับ
เชิญครับ เราเข้ามาอยู่ในแคปซูลแล้ว
เป็นกงล้อเหมือนซี่จักรยานแล้วก็หมุนแล้วก็นี่เขา
ไม่มีกงล้อไม่มีสายสลิงเป็นล้อที่เคลื่อนขึ้นไปกับเหล็กถูกดึงขึ้นไป
ครับ ครับเขาติดกันเองแล้วก็เขากำลังไหลขึ้นไปไต่ขึ้นไป
ไต่ขึ้นไปใช่
ตามขอบเลข8 8 ด้านใน
แล้วเรามองดูดิเป็นกระจกแล้วตรงนี้ก็กระจกแล้วเราก็เสียวมากเลยแต่ว่าช้านะครับค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ครับ <laughs> ครับ โอ้ ครับ ครับข้อดีเขาคือเขาไม่แกว่ง
ไม่แกว่ง
เพราะเขาแนบไปกันกับตัวเลขเขาเรียกเจ้ากระสวยนี้รวมๆว่า
เพราะไม่มีสลิงไง
Golden Reel วงล้อสีทอง
แต่ก็มี
ข้อดีของการนั่งเลข8ตรงนี้เพราะว่าเขาทำตึกตรงกลางแหว่งไว้พอดีแล้วทะลุเห็นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาฮะของความเป็นมาเก๊านะครับคุณผู้ชมมาเก๊ามีขนาดของพื้นที่แค่33ตารางกิโลเมตรเท่านั้นนะครับประกอบด้วย 1แผ่นดินกับ2เกาะนะฮะเกาะไทปากับเกาะโคราอาแล้วก็ฝั่งแผ่นดินฝั่งถ้าฝั่งติดทางจีนนะฮะก่อนที่จะรวมกันนั้นก็เป็นฝั่งจูไห่นะครับ
33 ตารางเลย จูไห่
แล้วก็แน่นอนแล้วอีกฝั่งหนึ่งที่สร้างความเจริญเหมือนกันแต่ว่าห่างไกลไปพอสมควรนั่นคือฮ่องกงเขาอยู่กันคนละส่วนกันนะครับ
เป็นเกาะคนละเกาะนั่นก็เกาะติดแผ่นดินไปเลยนะครับ
คนละเกาะกันเลย ใช่คุณผู้ชมก็ตอนนี้ก็เริ่มสร้างสะพานเชื่อมหากันแล้วเป็นมาเก๊าจูไห่ฮ่องกงเรียบร้อยแล้ว
แต่มาเก๊านี่ก็ติดแผ่นดินกับจูไห่มา
มาเก๊าใช่ครับใช่ครับแต่ว่าที่จริงเป็นสะพานนะมีสะพาน
ใช่ไหม เป็นสะพาน
เล็กๆเบาๆข้ามหากันขึ้นมาตรงนี้เห็นความเจริญของ มาเก๊าครบเครื่องทีเดียวนะฮะมองโอ้โหได้ครบเลย
เมือง 33ตารางกิโลเมตรเล็กมาก
เท่านั้นเองนะฮะ
เล็กมากแล้วพื้นที่เกษตรอะไรต่ออะไรก็ไม่ค่อยมี
ครับ ไม่มีเลย
งั้นทุกอย่างต้องนำเข้าจากจีนนะครับ
นำเข้าทุกอย่างเลยนำเข้าทุกสิ่งทุกอย่างเลย
จากจูไห่เลยจากเมืองจูไห่ออกไปข้างนอกเขาก็เป็นแบบ
ครับ ครับ
กสิกรรม
ฮะ
เกษตรกร
ครับ
ทั้งเลี้ยงหมูฟาร์มหมูฟาร์มไก่ไข่อะไรพวกนี้ก็ต้องนำเข้ามาหมด
ได้
เขาบอกเมื่อก่อนเขาก็ปลูกแถวนี้กันเหมือนกันเลี้ยงกันแถวนี้เหมือนกัน
ใช่ ได้บ้าง
แล้วพอคนขึ้นมาเยอะอะไรที่เลี้ยงอะไรก็หมดไป
ครับ ครับ นั่นไง
แล้วก็ถึงมีก็น้อยไม่พอจำหน่าย
นี่
เนี่ยก็เลยทุกอย่างต้องนำเข้าผักก็เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พวกผักพวกอะไรพวกนี้ที่นี่เก่งอยู่อย่างเดียวนะพี่เอ๋ที่ฟังมาคือประมง
ครับ ใช่เป็นประมง
เขายังมีท่าเรือประมงอยู่นะ
เก่งประมง เก่งเดินเรือนะฮะเก่งการจัดการท่าเรือนะครับ
อ่า
เก่งมากการจัดการท่าเรือ เก่งการออกไปจับปลานะฮะ
ใช่แล้วก็มีตลาดสดปลาด้วย
น่าพูดถึงตลาดสดปลาก็เก่งการทำแปรรูปปลา
อ่า เป็นปลาแห้งปลาเค็ม
ทำอาหารนะฮะการสร้าง
ปลาเค็มก็ที่พี่เอ๋บอกไงอ่า
ใช่ การสร้างสรรค์อาหารในรูปแบบต่างๆของชาวมาเก๊าที่เขาเรียกตัวเองว่าอาหารแมงกานีสนะก็มาเก๊าสหมาเก๊านิสนะ
มาเก๊ากับไชนีส
ใช่คุณผู้ชมเรามา เที่ยวมาเก๊านี่เราสองคนมา เรียกว่าหลายหลายครั้งแล้วถ้ามาจำได้ถ้ารอบแรกเรามาเที่ยวนั้นเรามามาเก๊า
ที่ตื่นเต้น
ครับ
ก็มีน้องออกไปเดินบนอากาศแต่เขาเรียกบนเดินบนอากาศเป็นสลิง
อ๋อ
มาเก๊าทาวเวอร์
อันนั้นคือมาเก๊าทาวเวอร์เป็นหอที่ใช้สำหรับทำเรื่องของการสอดส่องดูแลส่งสัญญาณวิทยุอะไรก็หลายหลายอย่างทีเดียวฮะ
หลายอย่าง
เราขึ้นไปเที่ยวไปชมวิวแล้วก็ด้านนอกเขาทำสะพานมาให้เดินแล้วก็มีการโหนสลิงไว้เกี่ยวไว้กับตัวนะประมาณนี้คุณใช่ไหมฮะเดินรอบมาเก๊าทาวเวอร์โดยที
ใช่ โอ้โห่
ไม่มีกำแพงกั้น
ไม่มีพื้นไม่มีพื้นด้วย
มีแต่การเกี่ยวไว้เฉยๆ
เดินบนอากาศ
ครับเราสองคนก็สละสิทธิ์ให้ทีมงานเดินให้
โอ้โหไม่ไหว ใช่ <laughs> เราไม่เดิน
เราสละสิทธิ์
แล้วเราก็ได้เข้าไปถ่ายที่
ครับ
MGM นะที่เป็นเอควาเรียมแบบทรงกลมใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็มีประดาน้ำดำลงมา
ครับ
ให้อาหารปลาให้เราดูอ่ะ
นั่นไง
นะในโรงแรม
ใช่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 คุณผู้ชม
MGM เลยซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับแทงนี้
อยู่ไหมฮะเกือบหุ้ยถึงแล้วคุณผู้ชมไปเดินเล่นกัน
พอเบอร์เกอร์เนี่ยแป๊บเดียวเลย
เดินเล่นกัน
เราก็ได้ความเป็นสิริมงคลแล้วขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ครับ เลข8
infinity ไม่หมดสิ้นนะครับ
ครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Image Holiday